ถึงแล้วนะคะ โบสถ์เซนต์ปอลที่มาเก๊านะคะ เห็นไหมคะ มาที่นี่ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ โบสถ์เซนต์ปอลสวยมากค่ะ ดูด้านหลังเลยนะคะ ดูรอบๆค่ะ เห็นไหมคะ คนต้องมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันตรงนี้ เลยนะคะ เห็นไหมคะ รอบๆ คนเยอะมากค่ะ ขอบอกเลย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ เห็นมากไหมคะ ค่ะเดิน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  เราก็มาถึงจุดแล้ว เห็นไหมคะ สวัสดีเวนิเชียน แห่งมาเก๊านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อเวนิเชียนของมาเก๊าค่ะอ๋อ เป็นเหมือนเวนิสเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ดูนะคะ อันนี้เรือแคดูรานะคะ เห็นไหมคะ สวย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 ค่ะ อันนี้บนท้องฟ้านี่เป็นท้องฟ้าแบบว่าจำลองนะคะ ไม่มีวันแบบ มืดหลับไหลเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ เรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไป ลองเสี่ยงโชคกันหน่อยค่ะ ในบ่อนคาสิโนค่ะ นะคะ ลุยค่ะ ลุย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 ค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเจอกันในบ่อนคาสิโนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้วนึกว่าอยู่ ที่เวนิสเลยค่ะ
ทางนี้สว่างกว่าทางนี้สวย
สวยจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นคนไทยนะคะ มีคนไทยด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ โอ้ มังกร เสียวอ่ะมันหมุนทีขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย มังกรเฮงๆนะ
ต่อไปขอให้หนูเฮงๆนะ
โอ้ ขึ้นมาแล้ว บนกระเช้า อันนี้คือรอบๆนะคะ
อ่านี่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 
อ้ายอ้าย ดูน้ำพุเต้นระบำค่ะ เราก็อยู่บนกระเช้านะคะ แล้วเราก็มองลงไปตอนนี้น้ำพุก็กำลังเต้นระบำกันแบบโอ้โห อย่างสนุกสนานเลยค่ะ
เวียงแล้วเวียงแล้วเวียงแล้ว
เห็นไหมคะเอ้ยแล้วมันก็เหวี่ยงละ เสียวเสียวมันเหวี่ยงอ่ะ นี่เป็นอะไรของมันเนี่ย ดอกบัว อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อืม โอ้ย
มันจะเวียงแล้วกะกะ
จะเหวี่ยงอีกแล้วค่ะ เสียวมันหลุดเข้าไปจริงเลย เต้นระบำเต้นระบำเต้นระบำกันหน่อยเต้นระบำกันหน่อยโอ้ โอ้ สวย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  นี่ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะนี่ข้างล่างค่ะ สวยมาก น้ำพุก็จะเต้นโอ้โหมีนะคะมีนะคะแสงนะคะโอ้ยสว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 ยโอ้ โอ้ แม่อะไรจะฟินขนาดนั้นคะดูนะคะน้ำพุเต้นระบำค่ะ สวยค่ะ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้วนะคะ
I'm so scared. In the water.
เห็นไหมคะ
What if the floor breaks?
อันนี้มันเป็นกระจกนะคะเดี๋ยวดูนะคะ ข้างล่างเป็นทะเล เย้ ค่ะ เออ
I can see fishes from
เสียวไหมเมย่าเสียวไหมคะ
เสียวมาก
เสียวมากระวังเยี่ยวแตกนะคะเมย่า อันนี้นะคะ กระเช้ากระเช้ากระเช้าเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
What?
Jesse,
There.
นี่ค่ะ เราก็กำลังจะ
Mm.
ขึ้นกระเช้าล่องไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะมีกระเช้าสวนกัน อ่าค่อยๆค่อยๆปีนขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเอออันนี้นะคะ อันนี้มากระเช้าเดียวกับเราค่ะ เขากำลังเซลฟี่กันนะคะ อันนี้คือเมย่าเมย่าบอกว่านั่งตัวเก่งเลยค่ะ
Down. We're not.
เมย่านั่งตัวเก่งเลยนะคะโอ้
We're going down. We're going down.
เปิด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 
What's that?
พี่พี่ชอบ
Oh.
มาแล้วนะคะ ความเร็ว กำลัง
I'm scared. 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 I'm scared.
โอ้ my god โอ้
I dare you to look down.
โอ้
I dare you to look down. For
เป็น ไงคะ
until we reach the other section, the other station <laughs> up there. We're
This made
ถามว่า
gonna climb the mountain.
เสียวไหม
Oh, we're gonna climb the mountain.
ไม่เสียวเลยค่ะ สนุกค่ะ
And then we're gonna mountain. And the
สนุกโคตรเลยค่ะ อันนี้คือกำลังข้ามแม่น้ำนะคะ เราอยู่กลางกลางแม่น้ำค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไปขึ้นเขานู้นกันนะคะ นี่ พออยู่กลางแม่น้ำก็จะช้า ลงอีกนิดนึงนะคะ อันนี้อากาศรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆกระเช้า
Jesse,
ที่เรากำลังจะขึ้นนะคะ
here.
นี่นะคะ เห็นไหมคะอืม
You want daddy? Daddy.
อันนี้เรามาดูตรงพื้น พื้นล่างกันนะคะ
Cable car.
Thank you.
Yeah.
พื้นล่างนี่คือทะเลนะคะ
Smile, smile.
นี่ค่ะ
Get this, get this, get this.
เราคู่กัน อันนี้ค่ะเซลฟี่กันค่ะ
สะพานสะพานสะพาน
อ่าสะพานโอ้นี่มาอีกแล้วนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณสัก
One, two, three.
สิบกว่านาทีเห็นจะได้นะคะ
Thank you. Thank you.
น่าจะถึงยอดนะคะ
How long you stay here?
นะคะ
We are going to
Only Two days.
เดี๋ยวเราไปเจอ
go back to Manila now
กันข้างบนเลย ค่ะเพื่อนๆ
after this.
Oh.
Our
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้ขึ้น ฟังเสียงหายใจนะคะ พอได้ขึ้นมาถึงยอดอองค์พระหนานปิงนะคะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สมาชิกของเราตอนนี้ยังขึ้นมาไม่ถึงค่ะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาถึงหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้กาก้าได้มาพิชิตแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มีความใหญ่โตแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะคือเป็นบริเวณรอบๆค่ะ เห็นไหมคะ มีผู้คนมากราบไหว้สักการะ เยอะแยะมากมายนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ สวัสดีอิตาลีนี่นะคะสนามโคลิเซียมสวยมากเลยนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อเข้าไปหาอะไรทานกันข้างในนี้นะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆอันนู้นคือติดทะเลนะคะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ เป็นทะเลเลยนะคะ มาเลยค่ะ เข้ามาข้างในนี้เลยนะคะมาเลยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือเพื่อนย่าค่ะ เธอมาใช่ไหมคะตอนนี้เรามาทัวร์ยุโรปกันนะคะค่ะตรงนี้นะคะนี่โอ้โหชมบรรยากาศเพื่อนที่ยังไม่มานะคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะเหมือนกับว่าเพื่อนๆมาด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามมากเลยค่ะ ก่อนเราจะกลับเมืองไทยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วทริปหน้าเราค่อยพบกันใหม่นะคะ ตอนนี้ทัวร์มาเพียบเลยค่ะ คือทุกคนก็ต้องมาลงที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ ด้านในนี้แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไป survey ที่บ่อนคาสิโนมานะคะแม่ว่าจะลองเอ่อเช็คดวงซะหน่อย ว่าดวงเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะรอเอ่อดูโชว์นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ จะดูโชว์ค่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังคือบ่อนคาสิโนนะคะ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูโชว์กันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือด้านหน้าทางเข้าของคาสิโนนะคะ นี่นะคะ การแสดงของเราก็เริ่มแล้วนะคะ ด้านบนนี้เป็นเอ่อสิบสองนักษัตรนะคะ ของแต่ละปีค่ะ เห็นไหมคะอ๋อสวยงามมาก เปิดออกมาแล้วค่ะ ม่านเปิดออกมาแล้วนะคะ ดูเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มังกรกำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยต้นไม้ทองค่ะ อันนี้ต้นไม้สีทองนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ว้าว ใหญ่โตมากเลย ว้าว ว้าว โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเลยว้าว ว้าวสวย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 ค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ โอ้
จบกัน
ฝั่งนู้นคือ ฮ่องกงนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งที่เราอยู่นี่คือฝั่งเการูน เกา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 ลูนค่ะ นี่นะคะก็คือ บริเวณรอบๆอันนี้ฝั่งเกาลูนนะคะ
น่าจะมีนะ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ หอคอย หอนาฬิกา เห็นไหมคะ นี โอ้ ดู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  อันนี้คือเรือ ท่าเรือเฟอร์รี่อยู่โน่น ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านของเอ่อ เจ้าของ ร้านยุโรปแบรนด์นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ ยุโรปไม่ว่าจะเป็น
เนี่ยพนักงานขายเขาอ่ะปาน่ะ
รองเท้าเสื้อผ้านะคะ
เออ
อืม เจ้าของสนับสนุน เองเห็นไหมคะ ดูรองเท้าค่ะ อันนี้ กุชชี่ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายค่ะ จากยุโรปนะคะ ของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ ใบไหนนะคะ ลอง inbox เข้ามาได้นะคะ เห็นไหมคะ สวย สวยทุกใบค่ะ นี่นะคะ พาด้าค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้หลุยส์วิกตองค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นกระเป๋าของผู้หญิงนะคะ โอ้โห อันนี้สีหวานมากเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบว่า อยากได้ ร้านใหญ่มากค่ะ ขอบอกเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เอ่อ เจ้าของร้านเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณที่ดูแลเราตลอดในทริปนี้นะคะ ที่มาเก๊านะคะ อืม ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ กระเป๋าสวย สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ กาก้าอยากได้นะ น่ารักด้วยอ่ะ จะมีใครใจดีซื้อให้บ้างนะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วเกิดกิเลสเลยนะคะ เกิดกิเลส เกิดกิเลสค่ะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะขอ ไปดูก่อนนะคะ เผื่อจะมีใครใจดี ให้สักอย่างหนึ่งนะคะ สักชิ้นสองชิ้นนะคะ